X-Series อีกแล้วบ้าเอ้ย สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ล้อแม่งโคตรแพงแล้วก็ออฟเซ็ตมาพร้อมเรียบร้อย ไม่อยากจะพูดว่ารับรอง แต่ขอรับรองว่าคันนี้ไม่มีชนหนัก สวัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า X-Series อีกแล้วบ้าเอ้ย นี่แม่งพร้อมชุดแต่งนะ แล้วก็พร้อมสติ๊กเกอร์รอบคัน ล้อแม็กหนึ่งชุดที่ไม่ได้ใส่เพื่อให้ลูกค้าคิดว่าที่เต็นท์เราแถมล้อแม็ก แต่ว่าถูกใส่มาอย่างดี ล้อแม่งโคตรแพงแล้วก็ออฟเซ็ตมาพร้อมเรียบร้อย เบาะด้านในเนี่ยเบิกใหม่เลยนะครับ เป็นของแท้ก้นคุณก้นแรกที่จะได้นั่งเขานะ เรามาดูสภาพกัน
Wow.
ไฟหน้าหนึ่งคู่ใสกิ้งเลยนะ แล้วก็กระจังหน้าเงาวิ้ง ที่ครอบไฟสปอตไลท์อยู่ครบ พลาสติกดำๆไม่มีแตกหักเลยก็สำหรับใครที่กำลังจะหารถไปเที่ยวปีใหม่กลับบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ลองมาดูคันนี้กันนะครับ ช่องไฟตรงเป๊ะ ทรงโป่งดูดีมากไม่มีเบียดเลยนะ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นของสไตล์ X-Series นะฮะ อันนี้เขาซื้อมาติดเองนะครับ โอเค เรามาดูภายในกัน ภายในนี่คือเบาะใหม่หน้าหลังของ X-Series เลย ปูด้วยผ้ายางสไตล์แบบ วี ไอ พี นะ สีแดงเลือดหมูนะครับ เบาะไม่ต้องพูดว่าปีกไม่ล้มเพราะมันใหม่นะฮะ พวงมาลัยก็เบิกใหม่ให้ ตอนแรกเป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งนะครับ คอนโซลหน้าไม่มีแตกหักเลย ริ้วรอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลย เกียร์คุณก็รู้ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ โอเค มาดูตรงนี้กัน สภาพด้านในนะครับ ไม่มีขาดมียันแถมให้ แต่ถ้าใครบอกว่าผมไม่ชอบยินดีลบให้นะ แล้วก็มาดูผ่อนกันดีกว่า ผ่อนประมาณ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น คุณก็จะได้คันนี้ไปครอบครองนะฮะ ไปไปชื่นชมนะ โอเค นะ ไปดูนี่กัน แผงประตูนะครับ หน้าหลังนะฮะ รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะ กระจกไฟฟ้าด้านนี้แคปก็เหมือนกันสภาพดีรอยขีดข่วนไม่มีนะ แล้วก็เบาะตรงนี้ไม่มีขาดก็อย่างที่บอกบอกไปรอบสองแล้ว พนักพิงก็เหมือนกันสภาพดีมาก แล้วก็ตรงนี้รอยอาร์คนะฮะ สภาพซอกสภาพดีมากนะครับ โอเค คุณดูข้างใน อันนี้ไว้สำหรับเก็บพวก อุปกรณ์ต่างๆนะบล็อกขันล้อนะครับ พวกแม่แรงอะไรต่างๆนะครับ ก็มีให้หมดนะฮะ มาดูสภาพข้างๆนะครับ รถทรงดีท้ายไม่มีห้อย ไม่เคยพันเคยเห็นรถกระบะลากๆนะใช่ไหมเทรนเนี้ยมาจากอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวลองไปเปิดดูชื่อว่าโลไลเดอร์นะครับ พันลองไปเปิดดู คือเขาเอามาจากต่างประเทศแนวนั้นอะแต่ว่าพอมาทำกับรถกระบะแล้วไม่สวยไง เพราะรถกระบะมันต้องอย่างนี้ หรือถ้าโหลดเนี่ยโหลดไปเลยดีกว่านะ แล้วก็อันนี้คาร์บอน คาร์บอนแท้นะครับ ให้ไปเลยหนึ่งชิ้นนะแล้วก็แม็กไลเนอร์เบิกใหม่นะโคตรสวยเลยแต่ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ แล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งสติกเกอร์ X-Series เนี่ยเราเก็บหมดเห็นปะชุดแต่ง X-Series มีให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้รอยอาร์คชัดมากนะรถไม่มีชนหนัก โคตรบ้าตรงไหนวะรถสวยขนาดนี้แม่งไม่ไปสักทีเนี่ยดูดิรอยอาร์คแม่งอยู่ครบหมดเลยว่ะ สิ่งที่ไม่มีใครจัดไฟแนนซ์ผ่านสักคนนะครับรถคันนี้รออะไรอยู่ รอให้พี่ลงสนามเหรอ รอให้ผมหลังถนนเหรอวะมันไม่ใช่ครับมันหมดยุคของผมแล้ว ดูดิออฟเซ็ตสวยมาก รถไม่มีชนอ่ะคิดดู มาดูด้านนี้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 จบแล้ว แล้วก็ใครอยากจะแลกเนี่ยยินดีเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปสนใจโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพนรัตน์ หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวักพนรัตน์มาลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะจะได้ แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ไม่ยอมแพ้ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับการรีวิวใช่ปะ พี่ได้พูดอะไรให้กำลังใจเขาไหม ก็วันคลิปนี้ก็ไม่มีพูดนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ผมไม่อยากจะพูดว่ารับรองแต่ขอรับรองว่าคันนี้ไม่มีชนหนักโคตรสวยแล้วก็ ซิ่งได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลว่าจะไปกินข้าวลิงในอนาคตหรือว่าในต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำแบบทำเพื่อแข่งเขาทำเพื่อสนุกบ้างในวันเวลาที่ครอบครัวเขาไม่ได้นั่งมาด้วยวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ